ท่านแม่ทัพครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับจอร์จ
ท่านแม่ทัพวันนี้จะบอกได้หรือยังครับ <laughs> ว่าใครเป็นคนพูดครับท่านแม่ทัพเพราะท่านแม่ทัพคงจะเห็นกระแสนะหลังจากที่ไปเปิดประเด็นเมื่อวันเสาร์ แล้วทุกคนก็ตามหาว่าตกลงใครเป็นคนสั่งวันนี้ท่านแม่ทัพพอจะบอกได้ไหมครับ
ขออนุญาตนะครับทาง พี่น้องประชาชน คือตามที่ได้ไปพูดคุย ตอบคำถามข้อสงสัยของพี่น้องประชาชนที่ปฐมอโศกในห่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาเนาะ ก็ประเด็นที่พี่น้องคนไทยทั้งหลาย ที่ถามตลอดเลยก็คือ ถามว่าตาควาย เราจะเอาคืน ได้ไหมเป็นคำถาม ตลอดเลย ก็เรียนพี่น้องประชาชนว่าวันนั้นก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมัน มันยุติในวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด หกทุ่ม ก็ด้วยเหตุที่ทางคณะผู้เจรจาของรัฐบาลของเราทั้งสองประเทศได้ไป เจรจาสันติภาพหยุดยิง ในวาระเร่งด่วน ก็เป็นคำสั่งที่ถูกต้องอยู่แล้ว แล้วพวกเราก็หยุดยิงตาม ก็ถือว่าเป็นเพื่อความสงบสุขของทั้งสองประเทศ ก็นำมาซึ่งการหยุดยิงซึ่งเรา ไม่สามารถที่จะเอาตาควายคืนได้ทัน ภาพก็ออกมาลักษณะนี้ก็คือเราประกบ ตาควายไว้ ส่วนเรื่อง เรื่องที่ว่าคำสั่งหยุดยิงไม่หยุดยิงห่วงแรกนั้นมันเป็น คือถ้าพูดไปนะเราก็ไม่อยากจะย้อนออกไปมากมายก็ถือว่ามันผ่านมานานแล้ว ก็เป็นเรื่องของการหารือปกติทั่วไปซึ่งไม่ได้ไม่ได้เป็นคำสั่งอะไร ก็ ทุกฝ่ายก็ผมยืนยันว่าทำหน้าที่ ผู้บัญชาทุกระดับทำหน้าที่ตัวเองได้อย่างดีที่สุดแล้ว ทุกท่านนะครับ ก็ก็อาจจะเป็นความเข้าใจผิดของ ของการสื่อสารความเข้าใจผิดของ ข้อมูลต่างๆก็ยืนยันว่าณวันนี้เนี่ยเราขอ ตัวผมเองก็ไม่อยากที่จะไปพูดถึง ในย้อนกลับไปซึ่งมันเป็นอดีตมานานแล้วแล้วก็มันผ่านมาแล้ว แล้วก็การปฏิบัติต่างๆผู้บัญชาก็ไม่ได้ไม่ได้สั่งการให้ให้หยุด
ครับ
ไม่ได้สั่งการไม่เป็นคำสั่งนะครับเพราะนั้นก็มีคำสั่งที่ถูกต้องก็คือ
วันที่ยี่สิบแปด
วันที่ยี่สิบแปด เพราะนั้นที่ผ่านมานั้นเป็นการหารือกันปกติว่ายังไงยังไง เรียบร้อยไหมก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ก็ถือว่าไม่ ไม่พูดถึงก็ขออนุญาตไม่พูดถึงแล้วก็ผู้บัญชาทุกระดับ ท่านทำหน้าที่ได้อย่างดีที่สุดแล้ว
ครับ
นะครับตั้งแต่ท่านนายกท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านผู้การทหารบกผู้การทหารสูงสุดได้ร่วมกัน ได้ทำหน้าที่ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองในห้วงสี่คืนห้าวันนั้น เราได้ทวงคืนแผ่นดินได้ตามที่พี่น้องประชาชนได้รับรู้
ครับ
ทำได้ดีที่สุดแล้วครับ
ขออนุญาตถามต่อคือเข้าใจว่าท่านไม่อยากจะพาดพิงใครแต่ว่าในความรู้สึกของคนทั่วไปที่ติดตามเรื่องราวเนี่ยแม้ว่ามันจะไม่ใช่คำสั่งอย่างเป็นทางการเป็นแค่การหารือกันก็ตามเนี่ยแต่ถ้ามันเป็นระดับผู้บังคับบัญชาที่มีผลต่อการตัดสินใจของท่านโดยตรงเนี่ยมันก็ต้องส่งผลต่อหน้างานแน่ๆนะเอ่อทีนี้ถ้าท่านไม่อยากจะพาดพิงใครแต่ว่าคนที่ถูกสงสัยเขาก็อาจจะได้รับความเสียหายแม้ว่าเขาอาจจะไม่ใช่
ครับ
คนที่สั่งก็ตามฉะนั้นผมขออนุญาตถามเป็นรายคนได้ไหมท่านไม่ต้องบอกคือท่านไม่ต้องบอกคนที่ใช่ก็แล้วกันแต่บอกคนที่ไม่ใช่
อ๋อ
ได้ไหมเพราะว่าอย่างนี้ครับถ้าผมไล่ตามไล่ตาม สายบังคับบัญชาของท่านณขณะนั้นโอเคตรงที่สุดก็ท่าน พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกไม่ใช่แน่นอนนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ถัดมาถ้ามาเป็นคำสั่งทางฝ่ายการเมืองตอนนั้นก็เป็นบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกลาโหม
ครับ ไม่ใช่ครับเรียกไม่ใช่
ก็ตรงกับการที่บิ๊กเล็กท่านออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ ครับ
ถ้าจะเหนือจากบิ๊กเล็กขึ้นไปอีกก็เหลือแค่รักษาการนายกคุณภูมิธรรมเวชยชัยในเวลานั้นแล้วครับ
ไม่ใช่ครับ
ถ้าไม่ใช่สามคนนี้แล้วใครจะมีอำนาจที่จะมาสั่ง ท่านแม่ทัพได้อีกครับ
ก็มีการหารือกันปกตินิดหน่อยธรรมดาคือไม่ได้ไม่ได้เป็นการสั่งการใดๆนะครับก็เพียงแต่ว่าเรา เป็นการหารือแลกเปลี่ยนระหว่างระดับผู้บังคับบัญชาทั่วๆไปที่เราสถานการณ์เป็นไงบ้างอะไรต่างๆแล้วก็เรา มันดีไหมเป็นห่วงชีวิตลูกน้องอะไรต่างๆสรุปแล้ว เราก็พร้อมที่จะปฏิบัติต่อ ต่อไปเพื่อเอาแผ่นดินเราคืน เอาแผ่นดินเราคืนจนนำมา ถึงซึ่งวันที่ยี่สิบแปด ถึงวันที่ยี่สิบแปดเที่ยงคืนนั่นคือคำสั่ง ที่ถูกต้อง
ที่เป็นทางการ
ครับที่ถูกต้อง
ผมลืมถามไปอีกท่านหนึ่งท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดณเวลานั้นบิ๊กออฟพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีก็
ใช่ใช่ครับก็ก็ไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ใช่ ฉะนั้นไม่ใช่ทั้งสี่ห้าท่านนี้เลย
คือ ครับครับตัวผมเอง ไม่อยากให้ ให้พวกเราได้ ได้ย้อนแล้วก็สร้างความแตกแยกในใน คนในชาติในประเด็นดังกล่าวผมอยากให้พวกเราได้ตั้งหลัก และเดินหน้าต่อแก้ปัญหาประเทศชาติณปัจจุบัน แล้วก็เราจะทำอย่างไรให้กับ ประเทศชาติเราแล้วก็แผ่นดินเราได้คืน
ท่านตัดสินใจจะกลืนคำถามนี้เข้าไปกับชีวิตตัวเองเลยโดยที่จะไม่บอกใคร
อ๋อ มัน
ใช่ไหมครับ
แน่นอนครับ แน่นอนครับไม่
ไม่อยากให้มีใครเสียหายจาก
ใช่ครับผมยืนยันว่าไม่มีครับ
จากข้อมูลชุดนี้ อืม
ไม่มี
เอ่อ แต่เมื่อเมื่อไม่บอกโอเคผมจะไม่ถามแล้วว่าใครเป็นคนสั่งนะ
ใช่ครับ
แต่เมื่อไม่บอกก็จะมีคำถามกลับมาท่านพูดมาพูดอะไรเอาตอนนี้อ่ะอันนี้นี่ผมบอกยอมรับเลยนะเป็นคำถามที่พิธีกรอาจจะทัวร์ลงได้เหมือนกันแต่มีคนสงสัยก็จะต้องเอาเอ่อหยิบเรื่องราวความคิดของคนในสังคมมาถามท่าน
อ๋อ ครับ
แล้วท่านมาพูดทำไมถ้าอย่างนั้นอ่ะ
คือคือมันเป็นคำถามซึ่ง ซึ่งแม่ทัพกุ้งเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อยากที่ออกมาพูด มีพี่น้องพี่น้องเขาถามเราก็เล่าเล่าให้ฟังว่าอย่างนี้นะเราเป็นอย่างนี้แล้วสุดท้ายตาควายที่เรา ที่เรายึด ไม่ได้เพราะแบบนี้ มีคนถาม ซึ่งแม่ทัพพูดไม่ได้ออกมาพูดเพื่อ <coughs> เพื่อประเด็นต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางการเมือง พี่น้องท่านนายกอะไรไม่ไม่ต้องการที่จะทำให้เรื่องเสื่อมเสียอะไร ไปถึง <coughs> ผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับผมก็ยืนยันว่าทุกท่านได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง ผมขอเป็นกำลังใจให้ท่านแล้วก็ขอให้พวกเราได้ ได้สู้แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม้ว่าจะเป็น รัฐบาลที่แล้วก็จบไปแล้วรัฐบาลท่านอนุทินแล้วก็ผมก็เป็นกำลังใจให้ท่านแล้วก็ เราเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ ก้าวต่อไปให้กับสร้างความมั่นคงแล้วก็ทวงคืนแผ่นดินเราคืน
คือที่ท่านพูดก็เพราะมันมีคำมันมีข่าวลือ
มีข่าวลือ
ว่ามันมีคำสั่งหยุดยิงท่านก็เลยอธิบายว่า
อธิบายว่ามันเป็นอย่างนี้
อ่ะมันมีคำสั่งหยุดยิง <coughs> วันที่ยี่สิบแปดคืนวันนั้นอันนี้เป็นคำสั่งเป็นทางการ
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็
กับมีอีกหนึ่งคำสั่งตอนหลังท่านอาจจะเปลี่ยนมาเป็นเป็นการหารือ หกชั่วโมงแรก
ครับถ้าสั่งการนี่ เด็ดขาดนี่หยุดอยู่แล้วครับ
อืม
ต้องหยุดเพราะเป็นคำสั่งของผู้บัญชาโดยตรง มีการหารือนิดหน่อยทั่วไป คือคือสิ่งเหล่านี้เราเราเป็นทหารอาชีพอยู่แล้ว นะครับเป็นทหารเราต้องปฏิบัติตามคำสั่ง อยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นการหารือทุกภารกิจนะครับเฮ้ยอย่างนี้ได้ไหมน้องอย่างนี้ได้ไหมพี่อย่างนี้ได้ไหม ถ้าท่านยังไม่สั่งไม่ลงดาบปุ๊บเนี่ยถือว่ายังหารือกันได้ เดินต่อโอเคทุกอย่างเนี่ยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยผู้บัญชาทุกระดับชั้นอนุญาตให้เดินต่อ ใช่ไหมครับแล้วจน
ยังไม่เคยมีคำสั่งเป็นทางการ
ไม่มี จนมาถึงวันที่ยี่สิบแปด ถึงยี่สิบแปด คือหลายๆท่านก็เป็นห่วงว่าชีวิตลูกน้องบาดเจ็บล้มตายอย่างเงี้ยครับเราก็นำเสนอว่าเรา เราสามารถที่จะ มีมาตรการป้องกันอย่างดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วก็เพื่อแลกกับ สิ่งที่เขายึดมานานแล้วครับ
ฉะนั้นถ้าท่านอธิบายว่ามันไม่ใช่คำสั่งอย่างเป็นทางการ
ใช่ครับ
เอ่อแสดงว่าที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าท่านขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชามันจะทำให้ระเบียบวินัยในกองทัพ
ไม่ใช่ครับ
เสียหายจากเรื่องนี้หรือเปล่าระดับแม่ทัพยังกล้าปฏิเสธ ผู้บังคับบัญชา
ไม่ใช่คำสั่ง
เป็นเหมือนกับการขอความเห็น
อ่าพูดคุย
จากคนอยู่ในพื้นที่เอ๊ะ
หลายเป็นเป็นกระแสข่าวเป็น
หยุดได้ไหมยังไง
เล่าต่อๆกันมาบ้างเป็นอะไรบ้างเป็นเป็นเหมือนกับคำหารือความคิดเห็น ท่านว่ายังไงอะไรยังไงมันยังไม่ได้เป็นคำสั่ง แต่ถ้าเป็นคำสั่งนี่ต้องปฏิบัติอย่างที่ยี่สิบแปดผมฝืนก็ได้นะ ใช่ไหมครับถ้าผมฝืนที่ยี่สิบแปดเนี่ยถึงใช้คำว่า
ขัดคำสั่ง
คุณขัดคำสั่ง ไม่ได้ ทหารเราต้องมีวินัยครับ
อืมฉะนั้นไอ้หกชั่วโมงแรกมันอาจจะเป็นเป็นการแต่หกชั่วโมงแรกนั้นน่ะโดยทางปฏิบัติ โอเคจะคำสั่งหรือไม่คำสั่งเนี่ยท่านแม่ทัพก็ยืนยันว่ามันไม่สามารถจะหยุดได้เลยเพราะมันเพิ่งเริ่มต้นแล้วเขาเป็นคนเปิดฉากโจมตีเรา
แต่ถ้าเด็ดขาด
ไม่ว่าจะเซเว่นปตทตรงนั้นน่ะใช่ไหมครับมันเป็นช่วงเวลานั้นพอดี
ใช่ครับ เพื่อเวลานั้นพอดีแต่ถ้าเด็ดขาดจริงๆเนี่ยเราต้องหยุดเพราะว่าเป็นคำสั่งของบัญชาแต่นี่มันไม่ใช่มันเป็นเรื่องหารือเป็นเรื่องกระแสโซเชียลบ้าง ที่บอกว่าเฮ้ยหยุดนะเราบาดเจ็บอะไรแต่มันมันโถมเถกันไป สรุปแล้วเดินหน้า จนมาถึงวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนี้เป็นข้อตกลงร่วมกัน แล้วก็เป็นคำสั่งที่ถูกต้อง เด็ดขาด
สามสี่วันที่ท่านเดินหน้าต่อผู้บังคับบัญชาท่านนั้นก็ไม่ได้มาถามหาเอาเรื่องมา
คงคงไม่ไม่มันเป็นเรื่องหารือทั่วไป
ว่าทำไมท่านไม่ทำตาม
ไม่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 มีอะไร ไม่ได้มีคำทักท้วงแบบนั้น ก็มีเรื่องหารือทั่วไปเนาะเป็นไงบ้างแล้วผู้บัญชาขาดเหลืออะไร ดูแลลูกน้องให้ดี ทุกท่านนะครับพี่ๆทุกคนเนี่ยก็เป็นห่วงในสถานการณ์ไม่มีใครสั่ง ไม่มีใครสั่งเด็ดขาดแบบนั้น
ครับคนที่หารือผมใช้คำว่าหารือก็ได้ เป็นพลเรือนหรือเป็นทหารครับท่านแม่ทัพครับ
อันนี้เป็น ก็ก็ไม่เป็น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 กระแสกระแสมันมาทางโซเชียลบ้างมันเป็นกระแสพูดคุยกันปกติไม่มีไม่มีผู้บัญชาที่เป็นเรื่องเป็นราวในเรื่องพวกนี้นะครับ ขอยืนยันแล้วก็ผมยืนยันว่าเรื่องเรื่องนั้นเราไม่ควรพูดถึงว่ามันผ่านมาหลายเดือนแล้ว แล้วมันจบไปแล้วณปัจจุบันนี้คือ ปราสาทตาควายที่เราต้องต้องมาร่วมกัน ผมว่าอยากให้คนไทยพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเนี่ยเรา เราเอาประเด็นเรื่องความรักชาติแล้วก็ประเด็นหลัง ในเรื่องของ
ครับ
ทวงคืนแผ่นดินในส่วนที่ยังเหลืออยู่ให้กำลังใจ รัฐบาลกองทัพสู้ต่อไปดีกว่าครับ
โอเคผมผมไม่ถามแล้วเรื่องนี้คุณผู้ชมก็คงจะจะเห็นแล้วว่าท่านแม่ทัพก็
ครับ
อยากจะเก็บประเด็นนี้เป็นความลับที่ตัวท่านไม่ให้เกิดความเสียหายกับใครเพราะเรื่องมันผ่านมาแล้วว่ากันข้างหน้าดีกว่านะครับ
ครับ